แคลเซียมนะครับอย่างที่บอกแคลเซียมมีเยอะแยะในท้องตลาดแล้วแคลเซียมของเราแตกต่างยังไงนะครับอันนี้เมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะถ้าไม่กินอีกหน่อยกระดูกของคุณที่เคยแน่นๆก็จะเริ่มมีรูกลวงมากยิ่งขึ้นกระดูกเนื้อกระดูกบางลงหลังค่อมหกล้มกระดูกหักกระดูกร้าวนะครับคนไทยกินแคลเซียมต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ 88% คนไทยกินแคลเซียมต่ำกว่าเกณฑ์นะ กินแค่ประมาณ 45% ของปริมาณที่แนะนำต่อวันนะครับใน1วันควรจะได้ประมาณ 800 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน นะครับ กินแคลเซียมยี่ห้อไหนก็ได้ ในท้องตลาด ไม่ใช่นะครับ เพราะแคลเซียมในท้องตลาดส่วนใหญ่ทำจากแคลเซียมที่ชื่อว่าแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมอะไรนะครับ
คาร์บอเนต
ซึ่งแคลเซียมคาร์บอเนตได้มาจากการบดหินปูน มีใครมีความสามารถในการกินหินไหมครับ มีไหมฮะใครสามารถย่อยหินได้ไหมครับ ไม่ง่ายเลยนะครับแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยเวลากินเข้าไปแล้วร่างกายมันย่อยยากนะแล้วมันจะเหลือเป็นกากทิ้งไว้แล้วทำให้คุณเนี่ยมีอาการท้องอืดและก็ท้องผูก เพราะนั้นหลายๆคนเวลาพอผู้สูงอายุเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาลบางทีเขาให้เป็นแคลเซียมเป็นแคปซูลมา เป็นชอล์กเนาะชอล์กก็คือหินปูนนั่นเองนะ ผู้สูงอายุกินไปแล้วก็สักพักหนึ่งก็บอกขอไม่กินละ คือมันท้องผูกแล้วมันทรมานนะเพราะกินแคลเซียมแบบนี้แหละนั่นจึงเป็นที่มาว่า Unilever Life ก็เลยบอกว่าถ้างั้นขอพัฒนาแคลเซียมที่กินแล้วไม่ท้องผูก ก็ต้องเป็นแคลเซียมที่มันดูดซึมได้ดีนะเอามาจากไหนนะเอามาจากสาหร่ายทะเลครับ ดูแล้วคุณว่ามันเหมือนสาหร่ายไหมเนี่ย
เหมือนปะการัง
มันเหมือนปะการังเนาะ
ใช่
สาหร่ายมันต้องแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ต้องผิวๆใช่ไหมอ่อนๆไอ้ตัวนี้มันเป็นสาหร่ายพันธุ์พิเศษที่มันดูดเอาแร่ธาตุในมหาสมุทรมาเก็บไว้ในตัวมันเอง
ถูกต้อง
เก็บไว้ในเซลล์แล้วทำให้เซลล์ของมันแข็ง
อืม
เป็นผลึกเลยนะเพราะนั้นสิ่งที่เราทำคือเราเอาสาหร่ายตัวนี้มาทั้งกระบี่อย่างนี้เลยแล้วบดให้ละเอียด นะครับคุณก็จะได้เซลล์ของสาหร่ายที่มันมีทั้งแคลเซียมทั้งแมกนีเซียมคือแร่ธาตุทุกอย่างในท้องทะเลที่ดีงามอยู่ในเซลล์ของมันเรียบร้อย นะ ด้วยความที่มันเป็นผลึกของแคลเซียมที่อยู่ในเซลล์อ่ะมันก็เลยแบบเป็นรูพรุนละเอียดมากเพราะนั้นการกินเข้าไปมันจะทำให้ร่างกายย่อยได้ง่ายแล้วก็ดูดซึมได้ง่ายมากๆนะครับเพราะนั้นกินแคลเซียมตัวนี้ท้องไม่ผูกแค่สาหร่ายทะเลสีแดงอย่างเดียวก็กินขาดแคลเซียมจากหินปูนละ แต่ Unilever Life เราเป็น Unilever เพราะฉะนั้นเราเวอร์ นะ เราไม่พอแค่นั้นเราเสริมวิตามิน D3 เข้าไปวิตามิน D3 จะช่วยเร่งการดูดซึมแคลเซียม เราเสริมอีกอย่างหนึ่งคือเราเสริมไฟเบอร์จาก พืชที่ชื่อว่า chicory นะฮะ เป็นพืชทางยุโรปนะครับเราไม่ค่อยได้รับประทานกันทางฝั่งนี้นะฮะ chicory fiber จะมีไฟเบอร์สำคัญนะครับที่จะช่วยในการ ทำงานของลำไส้เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับแล้วช่วยให้การดูดซึมของแคลเซียมดียิ่งขึ้นไปอีกสรุป3ตัวรวมกันได้เป็นแคลเซียมที่ดูดซึมดีซะยิ่งกว่าทุกๆแคลเซียมที่มีในท้องตลาด นะครับอ่ะทีนี้มาดูตัวสาหร่ายทะเลสีแดงที่เราคัดมานะครับจะบอกว่า Unilever เนี่ยเราคัดวัตถุดิบตัวนี้เนี่ยเอามาใช้ในสูตรและพัฒนาสูตรมาก่อนหน้านี้แล้วนะปรากฏว่าพอสินค้าออกมาก่อนปี 2016 พอปี 2016 วัตถุดิบตัวนี้เขาส่งไปประกวดรางวัลนะฮะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขาได้รางวัลสุดยอดสารอาหารแห่งปี นะฮะในแง่ไหนเป็น Ingredients of the Year Award สาขา Healthy Aging หมายถึงสารอาหารแห่งปีนะครับรางวัลสารอาหารแห่งปีสาขา Healthy Aging คือต่อต้านความชราแล้วทำให้สุขภาพดีอ่ะ เห็นไหมว่าเรื่องการสูญเสียแคลเซียมเป็นเรื่องของความชรา นะ Anti Aging คือการเสริมแคลเซียมเป็น Anti Aging ชนิดหนึ่งนะให้กระดูกของเราแข็งแรงนะ ความฉลาดของ Unilever ตรงนี้คือสิ่งที่เราภูมิใจนะคือ ต้องยกนิ้วให้ R&D เราเลยคือเขาเลือกวัตถุดิบตัวนี้มาตั้งแต่ คือมันง่ายถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าวัตถุดิบตัวนี้ได้รางวัลคุณก็ไปซื้อมาใช่ไหมแต่นี่เราไปเลือกวัตถุดิบจากคุณสมบัติของมันน่ะว่ามันดียังไงเราเอามาใส่ในสูตรของเราแล้วทีหลังไอ้วัตถุดิบตัวนี้เขาไปประกวดแล้วเขาได้รางวัลมา นะวันนั้นนี่คือความภูมิใจว่าเอ้ยทีมงานวิจัยของเรานี่เก่งจริงๆนะครับอ๋อแล้วก็ได้รางวัลนี้ด้วยฮะเป็น GRAS ตัวนี้นะย่อมาจากคำว่า Generally Recognized as Safe แปลว่าอะไร คือพิจารณาคุณสมบัติของวัตถุดิบตัวนี้แล้วปลอดภัย ปลอดภัยเทียบเท่ากับอาหารทั่วไป คือคนจะสงสัยเยอะสาหร่ายแข็งๆแบบนี้ใครกินวะ จริงไหมน่าจะเป็นปลานกแก้ว คนกินแล้วกินจะปลอดภัยเหรออยู่ๆไม่เคยกินสาหร่ายแข็งๆไปกินสาหร่ายแข็งๆไม่เคยมีในโลกนี้มาก่อน มีครับเขามีคณะกรรมการวิจัยที่ทำการพิจารณาโครงสร้างของมันสารเคมีของมันแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยคนกินได้กินได้ปลอดภัยเทียบเท่ากับอาหารทั่วไปเขาก็จะให้โลโก้ตัวนี้มา GRAS นะนั่นหมายความว่าถ้าคุณมีตังค์มากพอคุณจะกินเท่าข้าวจานหนึ่งคุณก็กินได้ นะครับ แต่ต้องมีตังค์มากพอ โอเคไหมเพราะวัตถุดิบมันแพงนะ โอเคทีนี้ตัวไฟเบอร์ที่ว่ากินเข้าไปช่วยอะไร ไฟเบอร์ชิโคลี่อันนี้เป็นไฟเบอร์ที่มีความพิเศษมากมันมีไฟเบอร์สายสั้นกับสายยาวปนกันอยู่ในนั้นนะครับเวลากินเข้าไปแล้วนะไฟเบอร์สายสั้นนะครับจะถูกย่อยที่ลำไส้ใหญ่ส่วนต้นไฟเบอร์สายยาวจะถูกย่อยที่ลำไส้ใหญ่ส่วนปลายพอมันย่อยแล้วเกิดอะไรขึ้นครับมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไร โปรไบโอติก เป็นอาหารของเชื้อจุลินทรีย์สุขภาพในลำไส้ของเรา มันจะทำให้ลำไส้ของเรามีภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคมากขึ้น และที่สำคัญมันจะช่วยปรับมวลอุจจาระของเราให้นิ่มมากขึ้น ทำให้วันนี้ถ้าคุณกิน LG แคลเซียมคืนนี้นะหลังอาหารมื้อดึกของคุณนะพรุ่งนี้เช้าคุณไปอึคุณจะนิ่มแล้วคุณจะอึออกมาในมวลที่เยอะขึ้น นะแล้วดียังไงเหรอ มันสะอาดครับ ลำไส้คุณจะสะอาดครับนะ เอางี้ถามตัวเองไม่ต้องตอบนะครับ <laughs> ทุกเช้าเนี่ยเวลาไปอึเนี่ยมีโมเมนต์ที่แบบ มันไม่สุดแล้วมันต้องเบ่งต่ออีกหน่อยไหม ถ้าประมาณนี้แปลว่าอะไรลำไส้ของคนเรามันไม่ใช่ท่อเอปซิลอนนะคุณไม่ใช่ท่อประปามันไม่ใช่ผิวเรียบนะมันจะมีขยัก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 ข้างในอยู่เยอะแยะมากเลยแล้วมันก็ขดไปขดมาขดไปขดมาถูกไหมฮะ เวลาเคี้ยวอาหารเคี้ยวกันกี่ครั้งครับ หนึ่งคำ <laughs> มีใครเคี้ยวถึง30ครั้งไหมฮะไม่มีเนาะ บางทีเราเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดนะครับ เศษอาหารมันจะไปติดอยู่ในขยักของลำไส้ แล้วเวลาคุณอึแล้วคุณไม่สามารถอึแบบโทษนะฮะเราพูดภาษาแบบวิทยาศาสตร์เนาะพรวดเดียวแล้วแบบโล่งท้องอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ดี แต่ถ้าเกิดว่า มีขยักขย่อนมีเบ่งสักหน่อยนึงแล้วเหมือนยังคาคาอยู่ <laughs> ไม่หมดสักทีนะ อันเนี้ยคือมันติดอยู่ตามขยักของลำไส้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมันเน่าอยู่ข้างในครับ ของที่กินไปเมื่อวาน วันพรุ่งนี้ยังไม่ออกบางทียังติดอยู่ตรงนั้นวันมะรืนยังไม่ออกเลย ถัดไปอีก3วันยังติดอยู่เป็นบางชิ้นบางส่วนยังติดอยู่บางขยัก โทษนะฮะตดออกมาเพื่อนบอกมีควายเน่าอยู่แถวนี้ คือวัวเน่าอยู่ในลำไส้ของคุณปลาเน่าอยู่ในลำไส้คุณแล้วคุณไม่ได้ขับออกมา ไอ้ซากสัตว์ศพสัตว์ที่มันเน่าอยู่ในลำไส้ของเราเนี่ย มันปล่อยสารพิษออกมานะครับ คนยุคนี้เป็นมะเร็งลำไส้เยอะครับ โอเคไหมครับเพราะนั้นสิ่งหนึ่งคือแคลเซียมของเราว่าเจ๋งแล้วมันเจ๋งตรงที่มันใส่ไฟเบอร์แล้วช่วยเคลียร์ลำไส้คุณดีท็อกลำไส้คุณไปด้วยในตัวแล้วทำให้คุณลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งลำไส้ ครับ อีกอันนึงคือพอมันปรับลำไส้เราให้เคลียร์แล้วเนี่ยสิ่งที่มันช่วยคือแคลเซียมที่เรากินเข้าไปมันก็จะดูดซึมได้เพิ่มมากขึ้นไปอีกด้วย
อื
นะเพราะลำไส้เราสะอาดขึ้นนั่นเองแล้วงานวิจัยก็ออกมาครบครับกินแล้วเป็นยังไงบ้างนะสุขภาพโดยรวมดีขึ้นกระดูกข้อต่อแข็งแรงขึ้นรู้สึกเคลื่อนไหวสะดวกคล่องตัวมากขึ้นอาการปวดข้อปวดกระดูกลดลงร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นขับถ่ายเป็นเวลามากขึ้น
ม อืม
โอเคนะครับ มีคำเตือนเดียวสำหรับการกิน LG แคลเซียมคือคนไทยไม่ค่อยชินกับการกินไฟเบอร์ จะมีนะฮะในห้องนี้สักประมาณ20คนอาจจะมีสัก1คนที่กินตัวนี้เข้าไปแล้วตดทั้งวัน นะฮะไม่ต้องตกใจกลัวนะครับเพราะว่าร่างกายกำลังปรับลำไส้อยู่นะฮะก็ถ้ารำคาญคุณเปลี่ยนมากินมื้อเย็น หลังอาหารจบเลยนะฮะเพราะอะไรเพราะตอนคุณตดไม่มีใครรู้แล้วครับนะ ฮะหลับกันอยู่นะฮะ โอเคสรุปถ้าคุณเสี่ยงนะครับกินแคลเซียมไม่พอคุณกิน LG แคลเซียมถ้าคุณเสี่ยงลำไส้ไม่สะอาดนะฮะคุณกิน LG แคลเซียมโอเคไหม นะ ผงสกัดมะขามป้อมอินเดียตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ pure organic เลยนะในสูตรส่วนผสมไม่ได้มีส่วนผสมอย่างอื่นเลยมีมะขามป้อมอินเดียเป็นหลักนะฮะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ สร้างขึ้นมาเพราะว่าเรารู้ว่าคนไทยกินน้ำตาลเยอะ นะ โดยเฉลี่ยเนี่ย เขาบอกว่าใน1วันเราควรองค์การอนามัยโลกบอกว่าไม่ควรจะกินน้ำตาลเกิน6ช้อนชา แต่พวกเราเนี่ยคนไทยโดยเฉลี่ยนะฮะกินอยู่ที่20ช้อนชาต่อวันครับ
โอ้
มีใคร เถียงผมไหม บางคนบอกว่าฉันไม่เคยตักน้ำตาลใส่ปากเลยนะคุณเอาที่ไหนมาพูดว่าฉันกินน้ำตาลวันละ20ช้อนชา นะคุณรู้ไหมว่าอยู่ในเครื่องดื่มที่คุณกินนะฮะใครกินน้ำอัดลมกินชาเย็นกาแฟเย็น1แก้ว1ขวดมีน้ำตาลอย่างน้อย12ช้อนชา
โอ้โห
นะฮะ ของหวานระหว่างมื้อโดนัทอย่างเงี้ยคุณว่ามีน้ำตาลอยู่เท่าไหร่ นะฮะแป้งก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลด้วยเนาะกล้วยบวชชี อร่อยไหมฮะ
อร่อยมาก
ซดน้ำกะทิหมดถ้วยไหมครับ
หมด
ได้น้ำตาลไป6ช้อนชาแล้วครับ นะยังไม่รวมกับมื้ออื่นอีกนะ กินข้าวเยอะกินดึกพวกนี้ส่งผลหมดเลยที่ทำให้น้ำตาลในร่างกายเราเพิ่มมากขึ้นแล้วคุณก็อาจจะเสี่ยงเป็นภาวะเบาหวานแฝงพวกนี้มีใครที่เคยบ่นกับตัวเองไหมว่าฉันรู้สึกฉันกินอะไรไปนิดหน่อยก็อ้วนง่ายเหลือเกิน ระบบเผาผลาญไม่ดีเหมือนสมัยก่อนนะครับรู้สึกว่าอยากกินของหวานตลอดเวลานะมีความรู้สึกง่วงตอนกลางวัน นะบ่ายๆเริ่มง่วงๆต้องไปหากาแฟเย็นมาอัดเพิ่มอีกหน่อย ก็อ่านทบเข้าไปอีกนะฮะ มีห่วงยางบริเวณรอบเอวสรุปถูกทุกข้ออีกแล้ววันนี้ นะก็ Indian Gooseberry ช่วยได้ครับมีงานวิจัยออกมาแล้วว่าถ้าคุณดื่มต่อเนื่องเช้าเย็นเช้าเย็นนะ สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้ สามารถลดน้ำตาลสะสมได้น้ำตาลสะสมเป็นการตรวจวิเคราะห์แบบใหม่เนาะเขาเรียกว่าเป็น HbA1c นะฮะ เป็นการที่เจาะเลือดแล้วดูว่าในช่วง1เดือน2เดือน3เดือนที่ผ่านมาคุณกินน้ำตาลเยอะแค่ไหน
อืม
นะแล้วมันเป็นสะสมอยู่ในเม็ดเลือดแดงของคุณนะเขาจะเจาะดูตัวนี้ นะครับซึ่ง IG Berry หรือผงมะขามป้อมอินเดียเนี่ยพิสูจน์แล้วว่ากินเข้าไปลดน้ำตาลสะสมตัวนี้ได้
โอ้โห
นะ ลดน้ำตาลเป็นหลักเลยแถมยังมีของแถมให้อีกนะลดไขมันร้ายได้เพิ่มไขมันดีในร่างกายได้ด้วยนะครับเพราะนั้นตัวนี้แนะนำเลยถ้าใครมีปัญหาเรื่องของการติดหวานติดนะของมันนะครับ อีกตัวหนึ่งน้ำมันปลานะน้ำมันปลาในท้องตลาดมีเยอะมากหลายยี่ห้อคนชอบมาถามผมว่า ทำไมถึงต้องเลือก Omega 3 Plus
ครับ
นะผมก็จะตอบว่า ถ้าคุณกินน้ำมันปลาที่อื่นคุณก็ได้แต่น้ำมันปลาแต่ถ้าคุณกินน้ำมันปลาของเราคุณได้ทั้งน้ำมันจมูกข้าวสาลีน้ำมันกระเทียมและวิตามินอ e และน้ำมันปลา
โอ้
นะ คือรวมเอาน้ำมันดีๆที่มันดีต่อหัวใจและหลอดเลือดมาไว้ที่เดียวกัน
อืม
คุ้มไม่ต้องคิดเยอะบางคนแบบชอบจะเปรียบเทียบปริมาณ EPA เท่าไหร่ DHA เท่าไหร่อะไรเงี้ยปวดหัวนะฮะเอาเป็นว่าถ้าอยากกินน้ำมันปลากินของเราเป็นเม็ดเล็ก2แคปซูลนะครับกินง่ายนะที่สำคัญคือมีน้ำมันผิวส้มด้วยกลบกลิ่นคาวปลา
ว้าว
เวลาคุณกินน้ำมันปลายี่ห้ออื่นสักประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงคุณจะเรอออกมา
ว้า
เป็นอวนปลา นะฮะ คนข้างๆก็จะแบบ ชาวประมงนะฮะแต่ของเราถ้าเผลอเรอออกมาคุณจะได้กลิ่นส้ม
โอ้
นะ หอมๆนะฮะ ไม่เป็นที่รังเกียจของสังคมโอเคนะฮะที่สำคัญกว่านั้นนะครับ น้ำมันตัวนี้นะ ถ้าใครมีน้ำมันปลาอยู่ที่บ้าน กินยี่ห้ออื่นอยู่ กลับไปท้าพิสูจน์นะเอาเข็มเจาะน้ำมันปลาของคุณนะบีบลงไปในน้ำนะคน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 คุณจะเห็นเลยว่าสักแป๊บเดียวน้ำมันของคุณอ่ะมันจะลอยมาเป็นก้อนใหญ่ๆข้างบน
อืม
ถูกไหมน้ำมันมันไม่เข้ากับน้ำถูกไหม
ถูก
เพราะนั้นถ้าคุณกินน้ำมันปลาพวกนั้นเข้าไปในท้องจินตนาการนะ ดื่มน้ำตามแคปซูลแตกออกมาปุ๊บน้ำมันเป็นยังไงฮะ ลอยขึ้นมาข้างบนสักแป๊บหนึ่งคุณก็จะเลอออกมาไง แล้วเรื่องการดูดซึมไม่ต้องพูดถึงเพราะพอน้ำมันมันลอยเป็นก้อนใหญ่ๆข้างบนกว่ามันจะไปสัมผัสผนังลำไส้นาน ของเราเป็นไงฮะผมท้าพิสูจน์ถ้าคุณเอาแคปซูลนี้ไปเจาะแล้วบีบลงไปในน้ำนะแล้วคนคนนิดหน่อยนะ น้ำมันมันจะลอยก็จริงแต่มันจะแตกเป็นละอองละเอียดเล็กๆๆๆๆๆเล็กมากเป็นอนูเล็ก
อืม
นะครับซึ่งเราเคยส่งไปตรวจวิเคราะห์แล้วที่องค์การเภสัชนะ ด้วยเทคโนโลยี micronization มันทำให้อนุภาคเล็กถึง16ไมครอน
โอ้โห
นะครับ ทำให้ร่างกายเราดูดซึมไปใช้ได้เพราะนั้นเรื่องของการเรออะไรต่างๆจะน้อยแล้วการดูดซึมก็จะดีด้วย นะ ประโยชน์ไปหาอ่านเอานะเยอะแยะไปหมดนะ search ในอินเทอร์เน็ตก็จะเจอน้ำมันปลาให้อะไรบ้างเนาะ บอกวันนี้ก็จะจำได้ไม่หมดนะ คร่าวๆ EPA DHA เนี่ยเคยได้ยินละช่วยเรื่องหัวใจหลอดเลือดนะช่วยเรื่องของสมองความจำเสื่อมอัลไซเมอร์ช่วยได้นะครับน้ำมันปลามีประโยชน์มากๆนะ ใครที่กลัวเรื่องหัวใจและหลอดเลือดใครที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่มีปัญหาหรือที่บ้านทานของมันอย่างเงี้ยมีโอกาสที่ไขมันอุดตันเส้นเลือดไขมันอุดตันหัวใจเนี่ย ไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์ไม่อยากเป็นอัมพาตไม่อยากเป็นหัวใจวายกินน้ำมันปลา
อืม
โอเคไหมฮะ ใครที่กลัวความจำเสื่อม กินน้ำมันปลา
ว้าว
นะฮะ ใครที่มีปัญหาเรื่องข้ออักเสบกินน้ำมันปลา นะที่ต่างประเทศจะใช้น้ำมันปลาเป็นเรื่องของการแก้ปวดข้อเยอะ นะครับแต่ของเราเพิ่งจะเริ่มมีการพูดถึงเมื่อไม่นานมานี้เองนะแต่สรุปน้ำมันปลามีประโยชน์เยอะมากนะครับ สุดท้าย Beyond MX ช่วยอะไรช่วยเรื่องเสริมประสิทธิภาพการออกกำลังกายตัวนี้มันจะเป็นสารสกัดนะครับของ โสมนะฮะของถั่งเช่านะรู้อยู่แล้วเนาะถั่งเช่ามันช่วยเรื่องอะไรฮะ เสริมสุขภาพองค์รวมของร่างกายนะ แต่เรามีอะไรอีกเรามีสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสนะครับแล้วก็กรดอะมิโนอาร์จินีนเอาเป็นว่าลงรายละเอียดเรื่องส่วนผสมเยอะเดี๋ยวจะงง แต่จะบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยไปช่วย ขยายเส้นเลือดของเราในร่างกาย
ว้าว
ขยายแล้วช่วยอะไรครับทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้ดีขึ้นรวมถึงกล้ามเนื้อของเราก็จะได้อาหารไปเยอะมากขึ้นด้วย พอกล้ามเนื้อได้ออกซิเจนได้อาหารมากขึ้นกล้ามเนื้อก็ฟิตขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณกินตัวนี้คุณไปยกเวทคุณจะยกเวทได้มากขึ้น ถ้าคุณกินตัวนี้คุณไปวิ่งคุณจะวิ่งได้นานขึ้นอึดขึ้น นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ยาม้านะฮะบอกไว้ก่อน คือบางคนบอกขอกินตอนนี้เลยแล้วไปวิ่งเลยบางทีการตอบสนองของร่างกายเรามันไม่ได้เร็วขนาดนั้น ถ้ากินผมแนะนำว่าให้กินเป็นการเสริมสุขภาพร่างกายแบบยาวๆอ่ะ ประมาณบางคนคือผลแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะบางคนเห็นผลเร็วบางคนเห็นผลช้าแต่แนะนำว่าไม่เกิน1สัปดาห์คุณจะเริ่มเห็นความชัดเจนแน่นอน นะ จากงานวิจัยเราเจอว่า1สัปดาห์เห็นผล2สัปดาห์ยิ่งเห็นชัดมากขึ้นเพราะนั้นถ้าใครกิน1สัปดาห์แล้วยังไม่เห็นอย่าเพิ่งท้อนะฮะให้เวลาตัวเอง2สัปดาห์เห็นชัวร์ๆนะครับแล้วก็กินต่อเนื่องได้นะฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นอึดมากขึ้นทนมากขึ้นอึดทนในเรื่องออกกำลังกายและอึดทนในเรื่องอื่นๆด้วย นะฮะ ได้ทุกเรื่อง <laughs> จริงๆ นะฮะหัวเราะใหญ่เลยอ่ะเอามีงานวิจัยนะครับที่เจอว่าเขาช่วยเพิ่ม VO2 max นะ VO2 max คืออะไรเป็นค่าทาง วิทยาศาสตร์การกีฬาที่เขาเช็คว่าใน1นาทีร่างกายใช้ออกซิเจนไปช่วยเผาผลาญเป็นพลังงานได้มากน้อยแค่ไหน VO2 max สูงแปลว่าร่างกายใช้ออกซิเจนได้มีประสิทธิภาพเราฟิตมากขึ้นเรา burn ได้มากขึ้นกล้ามเนื้อใช้พลังงานได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็นี่คืองานวิจัยที่ผมพูดนะครับว่ารู้สึกได้ภายใน2สัปดาห์ว่ากล้ามเนื้อเราใช้กล้ามเนื้อได้ดีขึ้นนะไม่เมื่อยล้าออกกำลังกายได้นานขึ้นฟื้นตัวได้เร็วขึ้นคนที่ออกกำลังกายแล้ว อีกวันหนึ่งไม่อยากออกเพราะว่าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
โอ้ถูกต้อง
ใช่ไหมแล้วบางทีอาการปวดนี่อยู่ไป2วัน3วัน
ใช่
ก็เอาเรื่องอะไรไปออกให้มันเมื่อยล่ะ
ถูก
ถูกไหมนอนดูทีวีกดรีโมทมันไม่เมื่อย ใช่ไหมสบายกว่าตั้งเยอะนะ เปิดไป4รายการออกกำลังกายเดี๋ยวฉันก็ผอมเองใช่ไหม จะบอกว่า มันเกิดการค้างของกรดแลคติกในกล้ามเนื้อ เนาะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันแบบมันเมื่อยมันล้าไอการกิน MX เมื่อกี้ผมบอกมันไปช่วยขยายเส้นเลือดใช่ไหมพอขยายเส้นเลือดนำส่งออกซิเจนส่งอาหารไปให้กล้ามเนื้อคุณกล้ามเนื้อคุณก็ฟื้นตัวดีขึ้น พอขยายเส้นเลือดเลือดไหลเวียนดีขึ้นกรดแลคติกก็ถูกระบายออกจากกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น นะ เพราะฉะนั้น คุณก็จะคลายจากความเมื่อยล้าได้เร็วขึ้นกว่าเดิมถ้าคุณกิน MX โอเคนะฮะ